เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Isuzu D-Max เพิ่ม สี่ รุ่นย่อยพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สวัสดีครับเพื่อนๆ Isuzu ได้เพิ่มรุ่นรถที่มีเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมโหมดการขับขี่แบบสปอร์ต Lineartronic Manual Mode ซึ่งจะสามารถเลือกเปลี่ยนเกียร์แบบธรรมดาได้ใน All New Isuzu D-Max ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่เหนือชั้น ในรถปิกอัพความสูงมาตรฐานได้แก่ รุ่น CAB โฟร์ รุ่น Spacecab และรุ่น Spark ขับเคลื่อน สอง ล้อ พร้อมส่งมอบกลางเดือนตุลาเป็นต้นไป สำหรับระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามา เพื่อช่วยให้การควบคุมรถได้ง่ายทุกสถานการณ์อย่างครบครัน จะมาพร้อมกับระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC ในส่วนของรายละเอียด All New Isuzu D-Max สี่ ประตูในรุ่น S หนึ่งจุดเก้า ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท สีเมทัลลิกเพิ่ม เจ็ดพัน บาท สำหรับอุปกรณ์พื้นฐาน Airbag คู่ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ พร้อม ESC TCS HSA HDC BOS มาพร้อมกับเครื่องเล่นเสียงวิทยุ และยังมีไฟสัญญาณฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ให้ล้อเหล็กขนาด สิบห้า นิ้ว สำหรับรายละเอียดของ All New Isuzu D-Max Spacecab รุ่น S หนึ่งจุดเก้า ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาท สีเมทัลลิกเพิ่ม เจ็ดพัน บาท สำหรับอุปกรณ์พื้นฐาน Airbag คู่ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ พร้อม ESC TCS HSA HDC BOS มาพร้อมกับเครื่องเล่นเสียงวิทยุ และยังมีไฟสัญญาณฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ให้ล้อเหล็กขนาด สิบห้า นิ้ว สำหรับรายละเอียดของ All New Isuzu D-Max ในรุ่น Spark สี่คูณสอง หนึ่งจุดเก้า ซึ่งจะมีการปรับโฉมห้องโดยสารใหม่ เพิ่มที่วางแขน พร้อมช่องเก็บของระหว่างที่นั่งคนขับและผู้โดยสาร ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดพัน บาท สีเมทัลลิกเพิ่ม เจ็ดพัน บาท สำหรับอุปกรณ์พื้นฐาน Airbag คู่ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ พร้อม ESC TCS HSA HDC BOS มาพร้อมกับเครื่องเล่นเสียงวิทยุ และยังมีไฟสัญญาณฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ให้ล้อเหล็กขนาด สิบห้า นิ้ว ในรุ่นสุดท้ายจะเป็นรุ่นของ All New Isuzu D-Max Cab Chassis หนึ่งจุดเก้า ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท จะมาพร้อมกับอุปกรณ์พื้นฐาน Airbag คู่ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ จะมาพร้อมกับระบบ ESC TCS HSA HDC BOS ให้ล้อเหล็กขนาด สิบห้า นิ้ว ทั้งนี้ทั้งนั้น รายละเอียดเพิ่มเติมทางเทคนิค สีและอุปกรณ์ของรถแต่ละรุ่น สามารถติดต่อผู้แทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ และดูได้จากแคตตาล็อก หากคุณเพื่อนชอบคลิป ฝากกดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณ